เนี่ยครับมาแล้วครับ
อืมครับ ร้อน
ออกไปไม่ถึง2 นาทีเลยรถเข้ามา แต่สว่านตอนนั้นที่ผมเข้ามาช่วง5 โมงนะ4 โมง เอามาจอด
นี่เราเคยเห็นลักษณะคนร้ายบ้างไหม
ไม่ เคยเห็น
ขี่ป้ายแดงซะด้วย
นี่ก็จึงเข้ามานั่งเฉย
ก็เขารู้ได้ไง ว่ามีของอยู่
อ๋อบ้านผมก็จะเปิดลงครึ่งนึงครับ ช่วงเย็นๆก็จะไอ้นี่ไว้ คนรถเก๋งนี่คือเป็นญาตินะครับขี่มา
แล้วเขาไม่เห็นผิดสังเกตอ่ะ
เขาก็ไม่รู้จักคนนั้นก็เพื่อนเราครับ
อ๋อ
แล้วเขาขี่ไป
เอารถไปจอดไว้ไหนนะไม่รู้
เขาบอกว่าจอดตรงต้นเสาไฟตรงนี้ครับ จอดไว้
วางข้างเก้าอี้
ครับ
ตอนนั้นมีใครอยู่บ้านไหมครับ
มี ตอนที่หายครับมี เมียอยู่ครับเมียอยู่ แล้วก็มีน้าเขาอยู่ในห้องนี้แล้วก็มีน้าอยู่ห้องนี้ครับ
อ๋อ อ๋อคือวางไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
อ๋อสว่านจับปูนเนี่ยผมเอามาจากที่บ้านพ่อช่วง สัก4 โมงครึ่ง แล้วผมก็มาจอดที่ข้างหลังบ้านครับแล้วผมก็วางตรงนี้ครับ
อ๋อ อือฮึ
เรื่องอะไรนะครับ
ตอนที่เขามาเอา
ใช่ผมปิดประมาณแค่นั้นครับ แล้วผมก็ไปเพราะลูกอยู่นอก แล้วเขาก็มานั่งตรงนี้ มือล้วงเข้าไป
อ๋อนั่งแล้วเอามือล้วงเข้าไป
ใช่เป็นรอบแรก ตอนนั้นที่ผมไม่อยู่สัก30อ๋อเนี่ย อ๋อ
ใช่ครับ
คือก่อนที่ผมจะไปทำงานช่วงกลางคืนนะครับก็จะมี สว่านไฟฟ้านะครับที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ออกไปทำงานนะครับผมก็ปิดประตูตรงนี้นะครับลงมาประมาณถึงครึ่งเข่านะครับ แล้วคราวนี้ผมออกไปประมาณสัก2 นาทีนะครับก็มีชาย ไม่ทราบชื่อนะครับเข้ามานั่งก่อนรอบแรกนะครับ
ลักษณะคนร้ายเป็นไงครับ
มานั่ง ใส่เสื้อฟุตบอลเบอร์ 7นะครับสกูปปี้สีดำนะครับป้ายทะเบียนสีแดงนะครับ แล้วเขาก็มานั่งรอบแรกนะครับ แต่เขาก็เหมือนจะหยิบแต่เขาก็ไม่หยิบพอดีมีรถเก๋งเป็นอานะครับขี่รถเข้ามาครับเขาก็ได้ ขี่รถออกไปครับ แล้วเขาก็รอประมาณสัก5 ถึง 6 นาทีนะครับ เขาก็กลับเข้ามาใหม่คราวนี้เขาก็เข้ามานั่งอีก นั่งหยิบสว่านตรงนี้นะครับแล้วก็
คือมานั่งตรงหน้าบ้านเรา
ใช่ครับเขาก็มือลงเข้ามานะครับ แล้วก็หยิบวิ่งออกไปเลยครับ
เราจะฝากถึงคนร้ายยังไงครับ
ก็คราวหน้าอย่าให้เจอนะครับ ถ้าเข้ามาอีกก็คงจะ กระทืบนะครับ
แล้วอยากจะฝากถึงประชาชนที่อยู่บ้าน
ฝากไปถึงประชาชนที่อยู่บ้านนะครับก็อยู่บ้านก็ควรปิดประตูให้มิดชิดนะครับ
ยังไง
เราไว้ใจทางนะครับแล้วก็อย่าวางใจคนนะครับเพราะเราไม่รู้ครับว่าใครจะมาดีมาร้ายนะครับ ขอบคุณครับ